สวัสดีครับ กิจกรรมความเพียรครั้งที่ แปดสิบสี่ ครับ <coughs> บัดนี้เป็นครั้งที่ แปดสิบสี่ ตรงกับวันที่ หนึ่ง เดือนกุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้านายChatchaiLim1ธงชัย ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์และเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้า เป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักกวาเรสุ อัตตาคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุราชสะสุนันตุสังฆโมคทัง สังเคกาเมจรุเปสิริสิขารัตเตจันตาลิเขวิมาเน ทีเปรัตเถจคาเมตรุวนาคหาเนเคหวัตุมหิเขเตภุมมาจายันตุเทวาชลทวิสเม ยะคะคันทปนาคาติสัน ติทันตาสนิเกยังมุนิวรวาจานังสาธโวเมสุนันตุธัมมัสสนกโรปทันตาธัมมัสสนกโรปทันตาธัมมัสสนกโรปทันตา บทสวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสนังอัญญังพุทโธเมสนังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสนทิเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสนังอัญญังธัมโมเมสนังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสนทิเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสนังอัญญังสังโฆเมสนังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสนทิเมโหนตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถหัตถายะสัพพปานินังปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมะโหนตุสัพพุปัตถวา มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินัง ปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมะโหนตุสัพพุปัตถวา มหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินัง ปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมะโหนตุสัพพุปัตถวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควาสกเกสุวิหารติ กปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะสัตติปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สพเพเหวะอรันเตหิ ทัสสหิจโรกาธาตุหิเทวตา เยปุญญนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ อัตโขจตุนังสุทาวสกายิกานังเทวานังเอตตะโหสิอยังโขภควาสกเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหตา ภิกขุสังเคนะสัจจิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสัตเตหิ สพเพเหวะอรันเตหิ ทัสสหิจโรกาธาตุหิเทวตา เยปุญญนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะ ภิกขุสังคัญจะยานุนะมยัมปิเยนะภควาตินุปสังกะมยามะอุปสังกามิตวา ภิกภควโตสันปัสสันติเกปัจเจกคาถาปเสยยามันติอัตโขตาเทวตาเสยถาปินามะภรวา ปุริโสสมันทิตังวาพาหังภาษาระยะภาษาลิตังวาพาหังภาษามินเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุ เทเวสุอัตระหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอถังสุ เอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคตังอาภาสิมหาสมัยโยปวัฏสมิงเทวกายาสมาคตา อาคาตัมหังอิมังธรรมสมยังทักขิตายาวะปาริชิตสังคันติ อัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคตังอาภาสิตตะภิกขโวสมาทหังสุเจตัง อัตโนอุชุกมะกังสุสารถิวาเนตานิขะเหตวาอินทิยนิรักขันติปฏิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคถังอาภาสิเจตวาขีรังเจตวาปริคัง อินทขีรังโอหัจจมะเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมัตตาสุทันตาสุสูนาคติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคถังอาภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตคมิสันติอปายาภูมิงปหายามนุสังเทหัง เทวกายังปริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุมันเตสิเยปุญญนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตา สันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจะเยปิเตภิกขเวเหสุอติตมันทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานังเอตปรมเมวะเทวตา สันนิปติตาเหสุงเสถาปิไมหังเอตาระหิเยปิเตภิกขเวอภิสันติอนาคตมันทานังหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานังเอตปรมเมวะเทวตา สันนิปติตาภวิสันติเสยสาปิไมหังเอตาระหิยาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสะสุนาถาสาธุกัง มนสิกาโรธาภาสิสามิติเอวังพันติจิโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุมภควา เอตทะโวจะ สิโลกัปมนุสกัสสามิยัตถภูมาตทัสสิตาเยสิตาคิรคปรังปหิตตาสมาหิตาบุรุสีวะสลินาลมหังสาวิสัมพุโน โอทาตมานัสสาสุทาวิส วิปัสสนมนาวิราพิญโยปฏิสเตยตวาวเนกปิรวัตเวตโตมันตยิสถาสาวเกสัสเนเตเทวกายาอภิกันตาเทวิชานาถาภิกขโวเตจะตปะมัครุงสุตวาพุทธศาสนัง เตสัพปาตระหุยานังอมนุสานามัทสนังอาเปเกนะสะมัคหุงสหสังอัฏฐสตลิงสตังเอเกสัสสานังอมนุสานามัทสุง อเปเกนันตะมัตถุงทิชกาสัพพาภุคาอหุงตัญจะสพังอมัญญายะวะหิตวาจักขุมาตโตมันติสัทธาสาวเกสัสเสนเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เยวหังติยิกิตยิสามิคิไรอนุปโส สัตตสสาวายขาภูมากปิรวัตวาอิทิมันโตชุมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทามานาภิกามุง ภิกขุนังสุติงวนังชสหัสสาววตายขานันตวนิโนอิทิมันโตริมันโตอนามันโตยัสสิโนโมทามานา อภิกามุงภิกขุนังสติงวนังสาตาคีราติสหัสสายขานะตวานิโนอิทิมันโตทิมันโตนะมันโตยัสสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสติงวนัง อิเจเตระสหัสสายขานะตวานิโนอิทิมันโตทิมันโตนะมันโตยัสสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสติงวนัง เวสสามิตาปัจจสตายขานะตวานิโนอิทิมันโตทิมันโตนะมันโตยัสสสิโนโมทามานาภิกามุง ภิกขุนังสติงวนังกุมพิโรราชาหิโกปิโรสานิเวสนังพิโยนังสตสสังยะขานังบริปาสติ กุมพิโรราชาหิโกโสภคาสติงวนังปุริมันจาทิสังราชาตรัตโตปสาสติกันทปนังอธิปติมาราชาสัสสิโสปุตตปิตสัพพโวอินทนามาภลา อิทิมันโตอิทิมันโตนะมันโตอิสัสสิโนโมธรรมนาภิกโมภิกขุนังสิงวนัง ทักขินันจาทิสังราชาวิโรโหตปัสสาสติกุมพนังอธิปติมาราชาสัสสิโสปุตตปิตสัพพโวอินทนามาภลา อิทิมันโตอิทิมันโตนะมันโตยัสสสิโนโมธรรมนาภิกโมภิกขุนังสิงวนัง ปัจฉิมันจาทิสังราชาวิรูปโกปสาสตินาคานังอธิปติมาราชาสัสสิโสปุตตปิทัสสะภโวอินทนามาภลาอิทิมันโตอิทิมันโตนะมันโตยัสสสิโนโมธรรมนาภิกโมภิกขุนังสติงวนัง อุตตรจาทิสังราชากุเวโรตปัสสาสติยักขานังอธิปติมาราชาสัสสิโสปุตตปิทัสสะภโวอินทนามาภลาอิทิมันโตอิทิมันโตนะมันโตยัสสสิโนโมธรรมนาภิกโมภิกขุนังสติงวนัง ปุริมาทิสังตตระโตตะกินวิโรโกปัจเจนะวิรุปโขกุเวโรตลังทิสัง จัตโรเตมหาราชาสมันตาตโรทิทิสา ทันทันละมานาถังสุวเนกปิรปโตเอตโตเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจานิกาสตามายากุเวนทุเวเพนทุวิภูจะปิโพโทสาจันทโนกามเสโทจากกิโนมันทุนิมันยุจะปานโทอปามัญโยเทวสุโตจมาตลิจิตเสโนจักขณโพนโรชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติบรุสุยวัสสาเอเตจไรจราชาโนคันธภาสะราชุภิโมทมานาภิกามุงภิกุนังสจิงวนัง อาถาคูสนภาษานาคาเวสราสหตัญจกากรรมรสัตตลาอาคูปยคาสหยาติภิยามุนาตตลทาจะอาคูนาคายสสิโนเอราวโนมหานาโคโสภคาสจิงวนัง เยนานาคาเจสหสาหรันติทิพาชิชาปกีวิสุทธจักขูเวหายสาเทวนามัชฌปตาจิตตาสุปันนาอิติเตสานามัง อาภายนทานาคราชานมาสีสุปันนะสุปันนโตเขมมะกสีพุทโธสานะหิวาจาหิปยันตา นาคาสุปันนาสระมังคังสุพุทธังชิตาวชิระหะเถนะสมุทังอสุราชิตาภาตโรวสวเสเต อิทิมันโตยัสสสิโนกรคัญชามหาวิสมาอสุราธนเวกสาเวจะเวปัจจุติสุจิตตปหารโทนมุจีสหสตัญจะภริปุตตานังสเพเวโรจนามกาสนายหิตวาภลิงเสนังลาหุปัทธมุปาคมุงสมโยธานิพัทันเตภิกขุนังสติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวาโยตถากมงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยัสสาหาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายัสสิโนทเสเตสหกายาสเพนะตวานิโนอิทิมันโตทิมันโตวนาวันโตยัสสิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสจิงวนัง เวนทูจะเทวาสารีจะสมาจะทเวยมาจันทสุปานิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุริยสุปานิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตา นักขตานิปุรคิตวาอาคูมันทวารหกาวสุนังวสโวเสโทสโกปะคาปุรินทโทสเสเตสหกายาสเพนะตวานิโน อิทิมันโตทิมันโตนาวันโตยัสสิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสติวนัง อาถาคูสาภูเทวาชลมคิสิขาริวาริจกาจะโรชาจะอุมาปนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอาจ อาจุตาจะอเนชกาสุริยสุจิราอาคูอาคูวสวะเนสิโนทเสเตสหกายาสเพนะตวานิโน อิทิมันโตทิมันโตนาวันโตยัสสิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสติวนัง สมณมหาสมณามนุสสามนุสตมากิทาปคูสิกาอาคูอาคูมโนปตุสิกาถาคูวริโยเทวาเยจะโรหิตวาสิโนปราคามหาปราคาอาคูเทวาสัสสิโนทเสเตสหกายาสเพนะตวานิโนอิทิมันโตทิมันโตนามันโตยิสัสสิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสจิงวนัง สุกาครุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสะโอทาตคันหาปาโมคาคูเทวาวิจักนาสธรรมตาหาราคชามิสกาจยสัสสิโนธนยังอาคาปาชุโนโยดิสาอภิวัสติทเสเตสหากายาสเพนะตวนิโน อิทิมันโตทิมันโตนะมันโตยัสสิโนมุตตมนาภิกขวงภิกขุนังสติงวนัง เขมิยาตุติตายามากัตตกาจยสัสสิโนสัมพิตกาลมเสธาโจตินามาจาสวานิมานะรติโนอาคูอาถาคูปรนิมิตาทเสเตสหกายาสเพนะตวนิโนอิทิมันโตทิมันโตนะมันโตยัสสิโนมุตตมนาภิกขวงภิกขุนังสติงวนัง สัจเจเตเทวนิกายาสเพนะตวนิโนนามันวะเยนะอคันฉุงเยจันเลสติสาสะพระพุทธชาคิมังขีรังโอโอคาตินะมนาสวังทักเขโมคาตรังนาคังจันเทวะอสิตาติตัง สุภามาปรมัตโตจาปุตตะอิทิมโตสะ สันนังกุมารโรติโสจาโสภคาสติวนัง สหัสสมะโลกานังพมหา พัมมาปติตติ อุปปโนชุติมันโตพิมากโยยสัสสิโสอิสเสสะอิสราอาคูปัญเจกวัสสวัติโน เตสัญจมัชโตอาคาหาริโตปะปริวาริโต เตจะสพเพอภิกันเตสินเทเทเวสุภามะเกมาลเสนาภิกามิปัสสะกานัสสะมันทิยังเคเอถาคันธะปันธะราเคนะพันธมัทุโอสมันตาปริวาเรถามาโวมุติตาโกตินัง อิติตถามหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตระมาหัจจสลังกตวานะเถระวังยถาภูสโกเมโคทนะยันโตสวิจุโกตถาโสปัญจุทาวติสังกุโทอาสยังวเส ตัญจัสสะพังวิญญายะภวกิตวนาจักขุมาตโตมันจยิสัทธาสาวเกสัสเสเนเตมาลเสนาภิกันตาเทวิชานาถภิกขโว เตจะตัปปะมัคคลุงสุตวาพุทธศาสนังวิตาราเคหิปกามงเนสังลมปิชยุงสัพเพวิชิตสังคมาพยาติตาสัสสิโนโมทันติสหภูเตเหสาวกาเตชะเนสุตาติบทสวดจุลชัยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยาธรรมิกาเตชะปสิทธิปสิเทวา นารายะปะละเมสุราสิทธิพัมมาจอิทาจตุจตุโรกาคัมภีรคกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสัจจะสัพพมะชยปสิทธิภวันตุเตชยชยธรณิธรณีอุตติอุตติ นัตถินาทีชยชยคัตคน ข้าคนละคนนิลานิสายนิไลสายเสนามุราชาพระนราชีชยชยคัมภีรสมพีนาเคนทนากิบิสาจปุตตาการีชยชยทุนมิตาโรคีชยชยสิงคีสุตานามุขชา ชยบุญมุขสัตตาชยชยชัมปาทินาเกโรกันทกชยคัจคนนตุรงสุการุชงสิหพยาคาติปาชยบุรณมุขยาตาชิตาชิตาเสนาปิ เสนานิปุณสุทินรดีชยยสุขาสุขาชีวีชยธรณีตะเลสทาสุชยาชยธารณีสารตินสทาชยมังคราชรัญญาภวเคชยมุนุยะเข ชยชยรักเสสุราภุชาเตชา ชยชยพัมเพนนคนาชยชยราชาธิราชาชัยชยชยปัทวิงสัพพังชยชยมะอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชยมเหสุโรหโรนิจวาชยชยพัมมาสุรโขชยชยนโรวิรุณโกวิโรปโขจานิมารวิ อินโทจะเวนะจโยจักกุโรวิยุโรปิจะอคิวายโยจะปาจุนโหกุมารโรตตารัตโก อัฏฐารสมหาเทวาสิทธิตาภาษาอาทโยอิสิโนสาวกาสภาชยราโมพนตุเตชยธัมโมจะสังโฆตถะปาโรจะชยกัง เอเตนะชยเตเชนะชยโสนทิพนตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโสนทิเตชยมังคลัง ชยโยปิพุทธสิริมโตยังสัตปะเมโตปยากุอุโกสยามโพธิมันเตมุทิตาเทระธา พมคนามิสิโนชยโยปิพุทธสิริมโตยังมาลสาจปาปิมโตปยโยโกสยามโพธิมันเตมุทิตาเทระธา อินทคนามิสิโนชยโยปิพุทธสิริมโตยังมาลสาจปาปิมโตปยโยโกสยามโพธิมันเต ปมุทิตาเทระธา เทวคณาเมสิโนชโยปิพุทธสิริมโตยังมาลสาจปาปิมโตปลายโยโคสยามโพธิเตปโมทิตาเทระธา สุพนคณาเมสิโนชโยปิพุทธสิริมโต อายังมาลสาปาปิมโตปลายโยสยามโพธิมันเตปโมทิตาเทระธานาคคณาเมสิโน ชโยปิพุทธสิริมโตอายังมาสาจปามิโตปลายโยสยามโพธิมันเตปโมทิตาเทระธา สภามคณาเมสิโนเชนโตภริยามุเลสกนังนันทวัตโนเอวังตวังวิชโยโหยิชยชยสุชยมังคะเลอปราชิตาปลังเคสิเสปฏิปุคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอคปโตมุติสุนัขตังสุมังคลังสุปปตังสุจิตัง สุขโนสุมุตโตจะยุสุยิถังพมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังวัติเตปทักขินาปทักขินานิกตวานะรพันตันเตปทักขิเนเตอัฏฐารถาสุวิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุวิตาโหนทัสสะ สหสัพเพหิยาติภิสุนันตุพนโตเยจวาสมิงฐาเนทิกตาทีกายุตาสตาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินะสาสนังยากจิปัตนาเตสังสพเพปุเรนตุมโนรธายุตตกะเรปวัสสันตุวสังวสาวราหกา โลคาจุปัตตวาเนสังนิวาเรนตุจะสัพพทาคยาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาระหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตัง เอเมสุตัง เอกังสมยังภควาสวัตถิยังวิหารติเชตวเน อนาคปินทิกัสสะอาราเมตตะโขภควาภิกขุมันเตสีภิกขโวติปทันติติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะอุปทาวาภิกขเวตถาคตังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสเพสังขาราอนิจจติตังตถาคโต อภิสัมพุทติภิสเมติภิสมุติตวาภิสเมตวาอจิคติเทเสติปัญญาเพติปันทเพติภิวารติวิภัชติอุตนิกโรติสัพเพสังขาราอนิจจติ อุปทาวาภิกขเวตถาคตังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมทิตาธรรมนิมตาสัพเพสังขาราทุขาติตังตถาคโต อภิสัมพุทติภิสเมติภิสมุติตวาภิสเมตวาอจิคติเทเสติปัญญาเพติ ปันทเพติวิวารติวิภัช วิภัชติอุตนิกโรติสัพเพสังขาราทุขาติ อุปทาวาวิเตตากังอนุปทาวาถาตาตานังทิตาวสาธาตุธรรมทิตาธรรมทิมตาสัพเพธรรมาอนัตตา อนัตตาติตังตถาคโตภิสัมพุทติภิสเมติภิสัมพุทธิตวาภิสเมตวาอจิคติเทเสติปัญญาเพติปันทเพติวิวารติวิภัชติอุตนิกโรติสัพเพธรรมาอนัตตาติ อินทมโวจะภควาอัตถมนาเตภิกขุภควโตปัสสินังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อติตังนาวาคัมมยะนปะภิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงที่ยังมาไม่ถึงยะถาทินตังผิทันตังปัญจอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุบันปัจจุบันนันจะโยธัมมังตัทธวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิทารูหเยผู้ใดเห็นธรรมเกิดขึ้นเฉพาะหน้าที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่ง่อนแง่นคลอนแคลนของผู้พูดอาการเช่นนั้นไว้ อาเชวกิจจมาตปังโกชยามนังสุเวความเพียรเป็นกิจทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังฆารันเจนะมหาเสนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงโหรตะมะทันทิตังตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอจิกเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรเช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัญจเวคขณะ สัพเพสังขารานิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่ทุกข์ทนยากเพราะเกิดแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมานัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งเป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวสังมายามริตพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยโสนัง ปริโยสานัง เมชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมนิยตัง ชีวิตของเรามีความเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายเป็นของไม่เป็นของเที่ยง วัฏฏะควรที่สังเวช อยังกายโยอจิรัง ร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน อเป็นตวิญญาณโย ปันปราศจากวิญญาณ ฉุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้ว อชิสติจากนอนทับ ปัทวิงซึ่งแผ่นดิน กริงครังอิวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้ อนิจจวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธรรมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปชิตวานิรุชันติ ครั้นคืนแล้วย่อมดับไป เตสังวุปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรติจาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะริมะริสุจามริสเลที่ตายแล้วกำลังจะตาย ตเถวหังมริสามิ เราก็ตายนั่นเหมือนกัน นัตถิเมเอตถะสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกิจิกุสลังกัมมังสัพเพหิภัตเตหิกตังบุญญโนอนุโมทันตุ สุนันตุพนโตเยจวาสมิงทาเนอธิกตาธิกายตาสุตโหนตุสุกิตาโหนตุทุกขามุนทันตุ มาตาปิตาสุกิตาโหนตุทุกขามุนทันตุสัพเพญาติกาสุกิตาโหนตุทุกขามุนทันตุสัพเพอญาติกาสุกิตาโหน ตุ สุขิตาโหนตุทุกขามุนตุสัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขามุนตุสัพเพอาจาริยุปัจฉยะสุขิตาโหนตุทุกขามุนตุสัพเพนัคขตาสุขิตาโหนตุทุกขามุนตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขามุนตุสัพเพสมัติมัง สมิชันตุโวบทสวดบูชาหลวงพ่อทวดนะโมโพธิสัตโตคานิมยะอิติภควานะโมโพธิสัตโตคานิมยะอิติภควา นะโมโพธิสัตโตคานิมยะอิติภควา ปฏิทานคถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเรพุทธิคะเรตหิงตหิงตาธรรมะทาเนนะภวันตุบูชิตาโสถิงกโรนเตทาวิหารามันทะเลเถราจมัชฌานวกาจภิกขโวสารามิกาธนปฏิอุปสกาคามาจเทสานิคามาจอิสลาสัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาภูชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทาชาตาอัทโวปปาติกะปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปจิตตเตสัพเพปิทุกขสากโรนตุสังขยัง ทาจุจิยังสรังธัมโมธรรมัทราจปุคราสังโฆโหนตุสมโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหระขันตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุฒิงสัมปมุญญามะธัมเมอริยปะเวทิเตปัสสนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนธัมมาทารัมภเวสันโตกาเลเทวสันตุวุฒิภาวายะสัตตานังธมิทังเนตุเมธนิงมาตาปิตาจตทังนิจังรักขันติปุตตกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา บทส่งเทวดา ทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหนตุสัพพปิปานิโนเอตาวตาจัมหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัมปัสสิสัมปัตติทิยา ทานังทัทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาพิยตาโหนตุขัจจันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถา โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพเพสังฆา สัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยัมปันตันตะเจเชนะรักขมนิมิสัพพโสหนึ่งสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยัมปันตันตะเจเชนะรักขมนิสัพพโสสอง สัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยัมปันตันตะเจเชนะรักขมนิสัพพโสสาม สัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยัมปันตันตะเจเชนะรักขมนิสัพพโสสี่สัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยัมปันตันตะเจเชนะรักขมนิสัพพโสห้า สัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยัมปันตันตะเจเชนะรักขมนิสัพพโสหก สัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยัมปันตันตะเจเชนะรักขมนิสัพพโสเจ็ด สัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยัมปันตันตะเจเชนะรักขมนิสัพพโสแปดสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยัมปันตันตะเจเชนะรักขมนิสัพพโสเก้า ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์บุญกุศลนี้จงเป็นสรรพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า แคล้วคลาดปลอดภัยจากโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้เป็นรายได้อันสุจริตมั่นคง ให้เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขอได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิ ตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการ อนุโมทนาสาธุการบุญกุศลนี้โปรดเสด็จประสาทพรน้อมส่งภาพมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสมเด็จได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ สาธุ